สวัสดีค่ะหมอมาจากผีมานชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่ที่สนามชนโคท่าศาลาที่จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานี้นะคะ ตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี้คือโคนินงามเพชรสามสีมงคลชัยหรือว่าบุญมีนะคะชิงเงินรางวัลกันที่สามแสนสองหมื่นบาทสวัสดีค่ะพี่บ่าวค่ะสวัสดีค่ะน้องมาจากทีมานชัยวัวชนแดนใต้ค่ะไม่ทราบว่าพี่บ่าวสองคนเสียอะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อติ้นครับ
แอนครับ
มาจากขายโคไหนพี่
ลูกบ้านนี่ครับ
ลูกบาทนะคะน้องวัวตัวนี้ของพี่เสืออะไรคะ
นินงามเป็ดสามซี่มงคลชัยครับบุญมีครับ
โคนินงามเพชรตามจี้มงคลชัยหรือว่าบุญมีนะคะบุญมีอายุกี่ปีแล้วพี่
เจ็ดแปดปีได้ครับ
น้องเขาเป็นทายาทตัวในสาบมา
ลูกนินสายเพชรครับ
ตัวนี้ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้งคะ
หนาวนะครับ
หนึ่งครั้งเลยล่าสุดที่สาธารณได้มา
นาทีนี้ครับ
ทีนี้พิธาลาวันนั้นชนนานไหมพี่
สามสิบกว่านาทีได้
สามสิบกว่านาทีนะคะทางชนของบุญมีนี่แบบไหน
จนเรื่อยๆครับไปลั่งมั่ง
จนเรื่อยๆมีไปล้างนะคะวันชนใช้ก็เดินก็ต่อพี่
ครับ ต่อครับพี่
เข้าต่อน้องเขาอยู่ใส่ดอนไม้
ครับ ดนรุดๆครับ
สุดๆเลยจำควานไหมพี่
แต่งพี่ครับ
ไม่จำครับ
เหมือนน้องคนเนาะมีซิทธิ์เข้าเถได้ไหม
ข้าวไม่ได้กวานก็ข้าวไม่ได้ครับ
ควานก็เข้าไม่ได้กับผลยิ่งมีบุญมีชอบบ้างไหม
น่าจะเจ็บครับ
น่าจะชอบนะพาเดินอยู่วันกิโลได้
ต้องรำโลได้พี่
สองสามโลนะคะเดินเบาเดินพ้นยัง
เดือมพ้นมั่งเลยครับ
ไอ้โคเรานี่มาน้องเขาสดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วพี่
ในสายตาก็เต็มร้อยเลยครับ
ถ้าคนเด็กชื่อแต่ชาวพลไหม
ไม่ใช่เข้าที
ไม่ใช่เขาที่อยากให้พี่ฟ้าทุก เอฟ ซี ผู้ติดตามของบุญมีสักนิดนะคะ
กว่าเก็บสี่บุญมีกันกับวันตีหยิบช่องนี้ไม่เจ็บไม่คายชนแน่นอนครับ
ไม่เจ็บไม่คายไม่โทษแน่นอนนะคะมาเป็นแรงใจแรงเชียร์น้องขอเบียร์เชียร์และขายข้อข้อมูลจะรับข้อมูลทางได้อย่างกดไลค์ป้าสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะพี่
ครับ ครับ